วยมากเลยลำน้ำลำธารนเนี่ย,สยใสใ่ผ่านมาตั้งแต่ในเมืองไม่น่าเชื่อนะพี่น้องมาพักบ่อยสามสามคนแล้วหลอยที่เขาบอกโอ้ดีมากเลยอ่ะปกติมันผ่านมาจากในเมืองนี่มันมันหายากนะที่จะสวยใสเนี่ยนะสแสดงว่าธรรมชาติมากเลยนะครับประทับใจอะไรที่นี่อะฮะดีนะสวยดีนะฮะ ตอนเช้าก็มีกะฟุงกาแฟาให้ทานดูคนนี้ฮะนี่สวน,นี่เริ่มขึ้นไหมต้นไม้เยอะดีมีกระต่ายให้ดูด้วยเห็นยังเออธรรมชาติดีสวยตรงนี้ถ้าเ็าทำสะพานยิ่งดีเนาะสะพานข้ามนั่งกันใช่ของสาธารณะใช่ไหมธรรมชาติต้องขอถ้าจะทำ ขอไปธรรมชาติไปธรรมชาติของส่วนลวกส่วนกลางประมาณนี้นะเฮ้ยผมมาสองวันแล้วยังไม่ได้ลงเล่นสักทีเอาแต่ดูชม,อมเอาแต่ดูชมไปข้างนอกบัางอะไรบ้างไปไปวัดไปถ้ำตลอดมาอย่างนี้อยู่คนที่นี่หรือเปล่าครับ กรุงเทพหรออ๋อมาบ่อยไหมมาบ่อยไหมบ่อยมากเลยแต่มาพักที่นี่ใช่ไหมประทับใจถ้าลงได้อะนะบริการดีด้วยเนี่ยทําตลอดไปไหมยังยังห้าร้อยเมตรเองแต่มันทางเป็นทางไปทางเนี่ยได้เลยเนี่ยทางเนี่ยสวยทําปูพะนอนสวยมากแล้วก็วัดชัยชุมพลวัดมงคลนะฮะดูสวยมากเลยทุกคน นูน้นเลยนะครับไปถึงนู้นเลยภูเขา่าโอ้ยสวยจริงๆสวยนะครับฝากไว้ก่อนนะครับคลิปสั้นนะครับ